เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎประจำเดือนกรกฎาคม ในเรื่องของความรักนะคะ มีในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ที่อาจารย์เปิดไพ่ได้นั่นเองนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกอาจารย์ก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะ มาดูที่ใบแรกกันเลย The Chariot สี่ไม้ ราชินีถือไม้ สี่ถ้วย แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือไม้นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ The Chariot นะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎนะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกรกฎนะคะเคยคบหาดูใจหรือกำลังคบหาดูใจอยู่ก็ได้นะคะกับคนที่เกิดในราศีกรกฎนั่นเองนะคะเพราะว่าเห็นจากตัวไพ่ใบนี้นะ70% ผู้หญิงชาวราศีกรกฎนั้นกำลังคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันเขามีเกณฑ์มีแผนที่จะเดินทางมาหาคุณมาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะในช่วงนี้อารมณ์ของคุณอาจจะขึ้นขึ้นลงลงบ้างบางทีก็ดีดีดีใจหายเลยบางทีก็ร้ายก็ร้ายน่าดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะพยายามที่จะ balance นะคะความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของตัวเองให้มันคงที่ให้ได้มากที่สุดนะคะอย่าเครียดอย่าอะไรจนเกินไปนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีกรกฎใบนี้คือคุณจะเป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานนะคะโฟกัสไปในเรื่องของการทำงานเลยในช่วงนี้นะถ้าเกิดว่าคุณมีฝีมือมีพรสวรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งนะสมมุติว่า ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก็แล้วกันผู้ชายชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะมีความรู้ความสามารถในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของการช่างในเรื่องของวิศวกรหรือว่าอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยก็มักที่จะไปได้ดีเช่นเดียวกันในสายงานนั้นๆนะคะใน ในเรื่องของความรู้ความสามารถหรือความสามารถพิเศษของคุณในช่วงนี้ถ้ามีก็งัดออกมาแสดงหรือว่าโชว์ให้คนรอบข้างได้รู้ว่าคุณก็มีดีเหมือนกันนั่นเองนะคะต่อมาก็คือไพ่สี่ไม้นั่นเองต่อไปนะคะชาวราศีกรกฎ นะคะถึงแม้ว่าใบนี้นะจะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วก็ตามแต่อาจารย์ก็ยังรู้สึกว่าคุณยังรู้สึกว่ามีการวางแผนนะบางคนมีการวางแผนที่ปลูกบ้านใหม่นะคะหรือจะมีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ อะไรประมาณนี้มันเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยค่อนข้างชัดเจนมากๆในช่วงอดีตที่ผ่านมารวมไปถึงปัจจุบันด้วยก็ได้นะ เพราะว่าการที่จะปลูกบ้านสักหลังหนึ่งมันต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะจากในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะจนถึงในเดือนกรกฎาคมชาวราศีกรกฎมีการวางแผนนะคะในการที่จะเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยทำให้มันดีขึ้นทำการรีโนเวททำการปลูกสร้างบ้านใหม่อะไรก็แล้วแต่ นะคะ ต่อมา Queen of Wands ผู้หญิงชาวราศีกรกฎใบนี้คือคุณจะ เป็นผู้หญิงที่มี energy เป็นผู้หญิงที่สดใสล่าเริงนะคะเป็นผู้หญิงที่ friendly มากๆในช่วงนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีกรกฎเลยก็ได้นะคะในช่วงนี้นะขอให้รักษานะคะในเรื่องของ บุคลิกแบบนี้หรือเสน่ห์แบบนี้ของคุณเอาไว้นะคะเพราะว่าเป็นเสน่ห์ที่แบบใครๆก็แบบอยากจะเข้าหาคุณไม่ว่าจะคนรักหรือคนรอบข้าง นะ ถ้าผู้หญิงชาวราศีกรกฎคนใดนะคะแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วอะไรเงี้ยคุณก็ยังคงที่อยากที่จะทำงานอยู่เพราะว่าการทำงานนั้นทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันมีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีกรกฎ ใบนี้คืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณจะรัก ชอบพอหรือว่ากำลังคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีบุคลิกที่ กล้าคิดกล้าทำนะคะแล้วก็มองโลกในแง่ดีเป็นคนที่สดใสล่าเริงเป็นคนที่เข้าถึงง่ายเป็นคนที่ friendly อะไรก็ตามนะคะเธอจะเป็นบุคลิกประมาณนี้แล้วเธอเป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยนะคะไม่ได้หวังพึ่งพาคุณหรือพึ่งพาแฟนตลอดเวลาสิ่งไหนที่เธอทำได้เธอก็ทำนะแต่เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็สดใสเป็น energy ที่สามารถทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะ ทุกครั้งนะคะมันย่อมที่จะมีความหวังเสมอนะคะตั้งแต่มีเธอเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะต่อมาเป็นไพ่สี่ถ้วย ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะคนโสด คุณค่อนข้างที่จะเลือกอยู่พอสมควรนะคะเลือกคบคนว่าสเปคแบบนี้ตรงตามสเปคของคุณไหมคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้คบเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ด่วนสรุปด่วนคบเลยเพราะว่าตัวเองเหงาเพราะว่าตัวเองต้องการคนคั่นเวลาหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่คุณค่อนข้างที่จะเลือกนะคะจึงทำให้ชาวราศีกรกฎบางคนเนี่ยยังคงโสดอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาหรือไปจนถึงปัจจุบันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็บางทีมีบางคนที่เกิดอาการเบื่อหน่ายเซ็งๆในเรื่องความรักนะคะเพราะว่าประสบการณ์ในอดีตมันอาจจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายสำหรับความรักของใครบางคนนะมันอาจจะแบบเป็นความรักที่จบกันไม่สวยหรืออะไรก็ตามมันกลัวที่จะแบบซ้ำรอยเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาเป็นไพ่ Page of Wands ใบสุดท้ายในอดีตของชาวราศีกรกฎนั่นเองคนที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าคุณเขามีความรับผิดชอบมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไปนะคะรับผิดชอบในเรื่องการเรียนรับผิดชอบในเรื่องการทำงานหรืออะไรก็ตามเขามักที่จะตั้งเป้าหมายแล้วก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จให้ได้แล้วก็เป็นคนที่เรียนดีเรียนเก่งคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งไม่พูดก็ไม่ได้ก็คือในเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีกรกฎเป็นคนที่เรียนดีและก็เรียนเก่งนะคะเป็นระดับสอบได้หรือเก่งในระดับท็อปๆของชั้นเรียนเลยก็ว่าได้เช่นเดียวกัน นะ นี่ก็เป็นไพ่ในอดีตนะของชาวราศีกรกฎส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีกรกฎนะคะราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ ว่าจะมีอะไร นะ เกิดขึ้นในปัจจุบันบ้างนั่นเองนะมาดูใบแรกกันเลย8ถ้วยอัศวินถือเหรียญ2เหรียญ9เหรียญต่อมาด้วย4เหรียญนั่นเองนะคะมาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยสำหรับไพ่8ถ้วยในความรักความสัมพันธ์นั้นของชาวราศีกรกฎนั้นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหันหลังให้กับอีกฝ่ายหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะหรือกำลังจะก็ได้เพราะมันเป็นไพ่ในปัจจุบันนั่นเองนะอาจจะเดินจากมาทั้งๆที่น้อยใจทั้งๆที่เสียใจหรืออะไรก็ตามนะ อาจารย์ รู้สึกว่าคนที่จากมาคือคนที่เจ็บที่สุดในความสัมพันธ์คนที่บอกเลิกคือคนที่เจ็บที่สุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะว่าเป็นการเดินจากมาทั้งๆที่ยังรักอยู่เต็มหัวใจมันจะเป็นความรู้สึกยังไงนะคะมันก็ เจ็บปวดรวดร้าวอยู่พอสมควรนะ ต่อมาเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ ใบนี้ทุกครั้งที่มีความรักโดยเฉพาะในช่วงปัจจุบันชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ที่จะกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงในเรื่องของความรักพอสมควรนะคุณพร้อมที่จะรักคุณพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับคนที่คุณรักทุกๆครั้งที่มีความรักเลยไม่ว่าจะ เจ็บหรือไม่ว่าจะ เจ็บช้ำน้ำใจในเรื่องของความรักที่ผ่านมายังไงก็ตามทุกครั้งที่เริ่มต้นใหม่คุณก็จะเต็มที่คุณก็จะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเสมอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองในเรื่องของการเงินนะคะบางคนมีการวางแผนที่จะลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงปัจจุบันนี้นะคะโดยเฉพาะลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ลงทุนในเรื่องของที่ดินนะคะซื้อไว้เก็งกำไรหรือบางคนลงทุนในรูปแบบของการซื้อทองไว้เก็งกำไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือซื้อหุ้น นะคะซื้อเหรียญเงินตราต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น ต่อมาเป็นไพ่2เหรียญใบนี้นะคะมีนัยสำคัญคือมีบางคู่มีความสัมพันธ์ที่ประมาณว่าเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยว on on off off เดี๋ยวเลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันเหมือนเดิมเหมือน infinity ที่มันวนไปวนมาที่ไม่มีที่สิ้นสุด นะคะเหมือนตัดกันไม่ขาดนะคะเหมือนกรณีประมาณว่าตัดบัวก็ยังเหลือใยอยู่ในนั้นด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะในช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แต่โดยเฉพาะคนที่มีลูกหรือมีพันธะร่วมกันแล้วอะไรเงี้ยคุณยังไงยังไงก็จะต้องกลับมารับผิดชอบจะต้องกลับมาดูแลลูกไม่ว่าจะค่าเทอมลูกค่าใช้จ่ายของลูกหรืออะไรก็ตามมันจำเป็นที่จะต้องกลับมาเจอกันอยู่ดีในฐานะพ่อแม่ของลูกนั่นเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะรู้สึกว่าชาวราศีกรกฎหลายคนมีการวางแผนที่จะกู้เงินในระบบ นะคะ2เหรียญคือเงินในระบบ6เหรียญคือเงินนอกระบบนั่นเองนะคะแต่ไพ่ใบนี้คือไพ่2เหรียญนั่นหมายความว่าชาวราศีกรกฎมีการกู้สินเชื่อทางการเงินไป ธนาคารบ้างแหละหรือสินเชื่อทางการเงินต่างๆนานาก็ได้เช่นเดียวกันบางคนคือกู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านนะกู้ทำธุรกิจ SME หรืออะไรก็แล้วแต่มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันนะคะในช่วงนี้ ต่อมาเป็นไพ่9เหรียญนะคะไพ่ใบนี้จริงๆแล้ว9เหรียญมันก็ยังขาดอีกเหรียญหนึ่งใช่ไหมอีกเหรียญหนึ่งมันก็จะเป็น10เหรียญพอดีนั่นหมายความว่าในชีวิตช่วงนี้ถ้าเกิดว่าชาวราศีกรกฎคนใดยังคงโสดอยู่แต่คุณมีหน้าที่การงานดีนะคะมี การเงินดีนะพอที่จะช่วยเหลือจุนเจือดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่มันยังขาดอีกเหรียญหนึ่งก็คือความรัก จริงๆแล้วภายในใจลึกๆชาวราศีกรกฎนั้นต้องการใครสักคนที่เข้าใจคุณและก็รักคุณจริงๆไม่ได้รักด้วยทรัพย์สินเงินทองหรือฐานะหรืออะไรต่างๆนานานั่นเองนะคะก็หวังอยู่ในใจลึกๆแต่เวลาแสดงออก ให้กับคนภายนอกหรือโลกภายนอกได้เห็นก็ประมาณว่าคุณจะแสดงออกประมาณว่า ฉันมีความสุขดีนะฉันมีหน้าที่การงานฉันมีการเงินฉันมีฐานะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะฉันไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้อันนี้คือสิ่งที่คุณแสดงออกต่อผู้คนภายนอกแต่ภายในใจลึกๆยังไงมันก็ขาดอีกเหรียญหนึ่งอะนะคะทุกคนย่อมต้องการความรักไม่น้อยก็มากนั่นเองนะคะใบสุดท้ายในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกรกฎก็คือไพ่สี่เหรียญนั่นเองใบนี้นะคะตรงไปตรงมาเลยเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะสิ่งไหนที่เป็นของตัวเองจะหึงจะหวงจะหวงแหนสิ่งของที่เป็นของตัวเองมากๆอันนี้ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวแทนของชาวราศีกรกฎหรือเป็นไพ่ตัวแทนของคนรักของชาวราศีกรกฎก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะเพราะว่าเห็นจากการที่แบบ บางทีนะคนเรา ถ้ามีการเลิกลากันไปแล้วชาวราศีกรกฎบางคนอาจจะมีการเลิกลากับคนรักอะไรแล้วอย่างเงี้ยแต่เขายังตามหึงตามหวงตามหวงก้างตามกักความสัมพันธ์ไม่อยากให้คุณไปคบกับใครไม่อยากให้คุณไปมีคนอื่นหรืออะไรแบบนี้อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันด้วยอาการหึงอาการหวงอยู่อะไรอย่างเงี้ย โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีกรกฎส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะราศีธาตุดินธาตุดินเยอะมากนะ ต่อมาเป็นไพ่ในเดือนกรกฎาคมนะคะในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้แหละ ของชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ไพ่ ใบแรกกันเลย The Magician The Fool Queen of Swords Page of Wands และก็ต่อมาด้วย3เหรียญนั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกเลยสำหรับไพ่ The Magician ลางสังหรณ์ Sixth Sense ของชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะแม่นยำมากๆฝันแม่นนะคะแล้วก็อาจจะเป็นลางสังหรณ์แม่นยำด้วยก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงนี้และคุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีด้วยทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวเป็นพิเศษในช่วงนี้จากในอดีตคุณจะอะไรก็ตามเฉื่อยช้าอะไรก็ตามแต่ในช่วงปัจจุบันหรือจนถึงเดือนกรกฎาคมคุณจะรู้สึกแอคทีฟคุณจะรู้สึกแบบกระปี้กระเป๋าว่องไวคล่องแคล่วว่องไวความคิดโลดแล่นมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะแล้วชาวราศีกรกฎ เป็นคนที่อาจจะชอบดูดวงด้วยก็ได้นะในช่วงนี้นะแต่ก่อนไม่รู้ว่าเป็นอะไรแหละแต่ว่าตอนนี้นะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมจะชอบดูดวงจะชอบอยากรู้ว่าเอ๊ะในอนาคตเราจะเป็นยังไงเราจะไปในทิศทางไหนอยากจะรู้คำเตือนอะไรอย่างเงี้ยรู้เอาไว้มันก็ดีนะเขาก็มาเตือนเราก็ดีนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยชาวราศีกรกฎจึงชอบดูดวงนั่นเองนะคะในช่วงนี้เนาะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool ใบนี้ถ้าเกิดว่าชาวราศีกรกฎคนใดนะคะที่อายุยังน้อยๆอยู่นะคุณยังชอบการสนุก ชอบความสำราญชอบ ผจญภัยอยู่ในช่วงนี้ยังอยากมีอิสระนะคะยังไม่อยากที่จะผูกมัดกับใครทั้งสิ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีความรักก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบอยากจะผูกมัดอยากจะ ตกลงเป็นแฟนกันรวดเร็วเลยอะไรเงี้ยคงไม่ใช่นะคะไลฟ์สไตล์ประมาณว่ายังอยากรักอิสระชอบความเสรีชอบการเดินทางอยู่แล้วก็ไม่ชอบการที่จะให้ใครมาบังคับหรือให้ใครมา control ชีวิตชาวราศีกรกฎเท่าใดนักนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของพ่อแม่จะมาบังคับชีวิตคุณหรือว่าในเรื่องของคนรักที่จะมาบังคับชีวิตชาวราศีกรกฎให้ทำแบบนั้นแบบนี้นะให้อยู่ในกรอบแบบนั้นแบบนี้นะแบบเนี้ยคบกันไม่ได้นานแน่นอนนะคะอันเนี้ยสำหรับไพ่ The Fool นั่นเองนะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงนี้นะชาวราศีกรกฎคบกับคนที่อายุน้อยนะอาจารย์บอกเลยเขายังรักอิสระชอบการเดินทางชอบการผจญภัยรักความสำราญอยู่รักอิสระอยู่นั่นเองในช่วงนี้นะคะอย่าไปตีกรอบอะไรมากมายค่ะ ในชีวิตเขามากเกินไปอย่าไปรีบเร่งอย่าไปรีบที่จะคอมมิตเมนต์เยอะแยะมากมายเพราะว่าเขาจะรู้สึกอึดอัดแล้วอาจจะคบกันได้ไม่นานนั่นเองนะต่อมาก็คือไพ่ราชินีถือดาบ ไพ่ใบนี้นะคะผู้หญิงชาวราศีกรกฎตรงไปตรงมาเลยนะมีเรื่องให้คุณตัดสินใจอย่างแน่นอนนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะคะยังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจรับมือเอาไว้ด้วยไม่ว่าจะตัดสินใจในเรื่องของการทำงานตัดสินใจในเรื่องของความรักหรืออะไรก็ตามยังไงมันมีเรื่องให้คุณตัดสินใจอย่างแน่นอนยังไงก็คิดให้ถี่ถ้วนนะคะในทุกๆรายละเอียดในการที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ในช่วงนี้ถ้าคุณจะมีความรักหรือคนรักอยู่แล้วคุณจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นค่อนข้างจริงจังแล้วก็ซีเรียสแล้วก็ค่อนข้างเห็นว่าตัวเองนั้นเอ๊ะ ตัวเองนั้นเริ่มที่จะมีอีโก้นะคะเริ่มมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ไม่เชื่อใครง่ายๆด้วยแล้วก็เป็นคนที่ชอบลงมือทำนะมากกว่าคำพูดบางคนนี่ชอบพูดแต่ไม่ชอบทำแต่ผู้หญิงชาวราศีกรกฎในช่วงนี้จะเป็นคนที่ชอบทำแต่ไม่ค่อยชอบพูดสักเท่าใดนักนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักอาจจะขาดในเรื่องของความอ่อนโยนขาดในเรื่องของความโรแมนติกของความเป็นผู้หญิงไปบ้างนะในช่วงนี้ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ว่าคุณคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีอำนาจหน้าที่ในการตัดสินใจค่อนข้างเยอะหรือหน้าที่การงานของเธอต้องการการตัดสินใจค่อนข้างเยอะจึงทำให้บุคลิกของเธอค่อนข้างที่จะแข็งๆนิดนึงอาจจะไม่ได้อ่อนโยนอ่อนหวานนะคะหรือไม่ได้โรแมนติกนะคะเหมือนผู้หญิงแบบ ทั่วๆไปหรือราศีอื่นๆในช่วงนี้นั่นเองเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Wands สำหรับไพ่ใบนี้ขึ้นอีกแล้วนั่นหมายความว่าการที่ชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะคนที่อายุยังน้อยๆอยู่นะอาจารย์เห็นภาพได้ว่าคุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานคุณโฟกัสในเรื่องของการเรียนเต็มที่เลยในช่วงนี้นะคะจะพูดว่าในเรื่องของความรักก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่คุณโฟกัสในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการเรียนถ้าคุณยังเรียนอยู่นะอันนี้สำหรับคนที่อายุยังน้อยอยู่นั่นเองแล้วคุณเป็นคนที่เรียนเก่งเรียนได้เร็วเรียนได้ฉลาด อะไรประมาณนี้ด้วยคือมีเป้าหมายชัดเจนว่าฉันจะทำอะไรจบมาแล้วฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำอาชีพอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปเนาะ ต่อมาเป็นไพ่สามเหรียญ คือในเรื่องของธุรกิจของชาวราศีกรกฎนั้นอาจารย์เห็นได้ว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการเองในช่วงนี้ มักที่จะมีลูกค้าเก่าฐานลูกค้าเดิมนั้นแวะเวียนนะคะเข้ามาอุดหนุนชาวราศีกรกฎอยู่เหมือนเดิมนะคะในช่วงนี้ด้วยและคุณอาจจะมี connection มากหรือเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือผู้คนที่คุณอาจจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย connection นะคะ ต่อมาคุณอาจจะทำงานแบบเป็นกลุ่มหรือเป็นทีมนั้นจะ work กว่าการทำงานคนเดียวในช่วงนี้นะอาจารย์แนะนำให้ทำงานเป็นกลุ่มดีกว่าในช่วงนี้นั่นเองนะคะและในเรื่องของความรักนะไม่พูดก็ไม่ได้ก็คือส่วนใหญ่แล้วคุณจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานการหาเงินบางทีอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปเจอใครภายนอกหรือคนรักสักเท่าใดนักความรักจะเกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นจากคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทบ้างแหละเพื่อนร่วมงานบ้างแหละเพื่อนร่วมบริษัทเพื่อนร่วมโรงเรียนเพื่อนร่วมสถาบันหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นต้นนะคะ โอเคนี่คือไพ่ของชาวราศีกรกฎเนาะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำอาจจะไม่เยอะนะธาตุน้ำกับธาตุดินไม่เยอะแต่ว่าธาตุลมกับธาตุไฟเนี่ยเยอะนะคะ ต่อมา เป็นไพ่สรุปให้กับชาวราศีกรกฎนั่นเองนะคะ ใบแรกกันเลย Justice The Tower แล้วก็ต่อมาด้วย The World นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีกรกฎที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันจากกรณีไพ่ใบนี้นะคะจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นคนที่มีความ เท่าเทียม ความยุติธรรมนะความ มีเหตุผล มีการวางแผนทุกอย่างในการใช้ชีวิต อันนี้อาจจะเป็นตัวชาวราศีกรกฎหรือคู่รักของชาวราศีกรกฎก็ได้ที่เป็นบุคลิกดังที่อาจารย์กล่าวมาแล้วข้างต้นนั่นเองนะคะ แล้วในช่วงนี้คุณจะรู้สึกแฟร์กับทุกอย่างนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะ ถ้าฉันให้คุณไป 100% คุณควรที่จะให้ความรักความ หวังดีกลับมาให้ฉันบ้างนะคะนะคือแบบแฟร์กันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นฝ่ายแบบให้ให้อย่างเดียว ฝ่ายนั้นก็รับรับอย่างเดียวอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกไม่แฟร์นั่นเองนะคะ แล้วนะคะถ้าเกิดว่าความรักบางทีคุณไปเจอกับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ คนที่ไม่มีความ มันรู้สึกว่ามันไม่แฟร์นะคะเขาแอบนอกใจคุณบ้างแหละแอบไปมีคนอื่นบ้างแหละอะไรเงี้ยช่วงนี้คุณจะรู้สึกปี๊ดแตกมากๆแล้วก็จะรู้สึกว่า อันนี้เหรอ คุณจะหาเหตุผลมาก่อนเลยครั้งแรกนะคะว่าหลังจากที่รู้ว่าเขานั้นนอกใจหรือเขา อาจจะไปมีคนอื่นหรืออะไรก็แล้วหรือไม่ซื่อสัตย์กับคุณอะไรเงี้ยคำถามแรกคุณจะถามตัวเองก็คือ หาเหตุผลว่าทำไมเขาเป็นแบบนั้นเหตุผลว่าตัวเองมันเกิดจากตัวเราหรือเปล่าหรือเกิดจากปัจจัยอะไรใดๆนะคะพยายามที่จะหาเหตุผลอยู่นั่นเองเนาะต่อมาก็คือไพ่ The Tower มันเหมือน Tower ที่มันแตกสลายพังหักลง นั่นหมายความว่าบางทีความรักความเชื่อใจของใครสักคนหนึ่งถ้ามันหักมันพังทลายลงนะคะมันเสียความรู้สึกแล้วคนคนหนึ่งมันไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะคะถึงแม้ว่าเราหรือเขานั้นจะให้อภัยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปแล้วก็ตามมันก็ยังรู้สึกแบบมันมีสะเก็ดความแบบความไม่ไว้ใจอยู่มันมีสะเก็ดของความแบบ ระแวงระวังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่กลับไป 100% เหมือนครั้งแรกที่เราให้ความรักให้ความเชื่อใจให้ความไว้ใจคนคนหนึ่งได้เลยนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับใครที่แบบดีอยู่แล้วนะคะซื่อสัตย์อยู่แล้วกับความรักขอให้คุณซื่อสัตย์แบบนี้ต่อไปนะแต่ถ้าวันหนึ่งนะคะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าความลับแตก แล้วถ้าเกิดว่าเขารู้ความจริงนะว่าคุณน่ะไม่ได้เป็นอย่างนั้นคุณน่ะทั้งเจ้าชู้ทั้งนอกใจทั้งไม่ซื่อสัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ มันเหมือน The Tower ที่มันพังทลายลงความรักความเชื่อใจของเราก็หมดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะบางคนนี่แตกหักกันไม่มองหน้ากันแบบ โอ้โหแบบไม่เผาผีกันเลยก็มีเนาะ ค่อนข้างที่จะร้ายแรงนะคะโอเคพูดอีกเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับไพ่ The Tower ไม่พูดก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการเตือนในช่วงของตอนกลางคืนหรือยามวิกาลชาวราศีกรกฎไม่ควรที่จะเดินทางหรือว่าขับรถในตอนกลางคืนมีโอกาสที่จะ เกิดจากความประมาทหรือเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในตอนกลางคืนไม่เหมาะที่จะเดินทางหรือออกไปข้างนอกนะคะต่อมาก็คือไพ่ The World ใบนี้ไปได้ทั่วโลกเลยนะ ใครก็ตามที่มีการที่จะไปขอวีซ่าสอบ สัมภาษณ์หรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ยที่จะย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศหรือไปประเทศไหนก็ตามในโลกใบนี้นะคะมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จหรือได้รับอนุมัตินะคะยังไงก็ดีใจด้วยล่วงหน้านะสำหรับไพ่ The World ไปได้แน่นอนนะคะยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีกรกฎไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ